บทที่ สอง การจัดการตลาดสินค้าเกษตร ตอนที่ สองจุดหนึ่ง สินค้าเกษตร สินค้าเกษตรหมายถึงผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์อันเกิดจากการเกษตรกรรม การประมง การปศุสัตว์ หรือการป่าไม้ และผลพลอยได้ของผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ดังกล่าว เรื่องที่ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ประเภทของสินค้าเกษตร ประเภทของสินค้าเกษตรแบ่งเป็น สอง ประเภท คือ หนึ่ง สินค้าเกษตรประเภทผลผลิตสด คือสินค้าเกษตรที่เกิดจากผลิตผลที่ได้จากการเพาะปลูก หรือการเก็บเกี่ยวจากธรรมชาติ สามารถรับประทานได้โดยไม่ต้องนำไปปรุง หรือแปรรูปก่อน ซึ่งอาจจะต้องปอกเปลือก หรือทำให้สุกก่อนรับประทาน เช่น ข้าวโพด ผัก ผลไม้ หมู ไข่ กุ้ง หอย ปู ปลา เป็นต้น สอง สินค้าเกษตรประเภทแปรรูป คือการนำผลผลิตที่ได้จากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์มาเปลี่ยนสภาพด้วยวิธีการต่างๆ ให้เป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างไปจากเดิม โดยวิธีการแปรรูป เช่น การตากแห้ง การอบ การคั่ว การทอด การหมักดอง หรือการฉายรังสีอาหาร เป็นต้น มาตรฐานของสินค้าเกษตร มาตรฐานหมายถึง ข้อกำหนดทางวิชาการในรูปของเอกสารวัตถุที่แพร่หลายแก่บุคคลทั่วไป กำหนดขึ้นโดยความร่วมมือการยอมรับร่วมกันของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผลจากการพิจารณาร่วมกันโดยมุ่งประโยชน์สูงสุด มาตรฐานสินค้าเกษตรในไทยแบ่งเป็น สอง ประเภท หนึ่ง สินค้าเกษตรประเภทผลผลิตสด เช่น การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ Good Agricultural Practice หรือเรียกย่อๆว่า จี เอ พี มาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือตัวย่อว่า คิว มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ สอง สินค้าเกษตรประเภทแปรรูป เช่น เครื่องหมายอาหารและยา อย หรือเลขสารระบบอาหาร เครื่องหมาย Primary จี เอ็ม พี หรือ จี เอ็ม พี ขั้นต้น หรือที่เรียกว่า Primary Good Manufacturing Practice มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือ มผช และมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ มอก มาตรฐานสินค้าต่างประเทศ เช่น มาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์ ไอ เอฟ โอ เอ็ม หรือ ไอ เอฟ โอ เอ็ม Accredit การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีระดับภูมิภาคอาเซียน หรือ อาเซียน แกป ยู เรป แกป Codex จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice เอช เอ ซี ซี พี หรือ Hazard Analysis and Critical Control Point มาตรฐาน บี อาร์ ซี หรือ British Retail Consortium มาตรฐาน ไอ เอฟ เอส หรือ International Food Standard มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นสอง มาตรฐานฮาลาล
เรื่องที่ สองจุดหนึ่งจุดสาม การกำหนดราคาสินค้าเกษตร การกำหนดราคาสินค้าเกษตร จะต้องมีการศึกษาในเรื่องที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง กลไกการกำหนดราคา กฎอุปสงค์และกฎอุปทาน เป็นการศึกษากลไกการกำหนดราคาของตลาด ดังนั้นเราควรศึกษาการเกิดขึ้นของราคา และสิ่งที่ทำให้ราคาสินค้าขึ้นลง อุปสงค์ คือความต้องการซื้อสินค้าและบริการ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อุปทาน คือความต้องการขายสินค้าและบริการ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง สอง การกำหนดราคาสินค้าเกษตร จะพิจารณาจากราคาตามฤดูกาล ราคาตามวัฏจักร ราคาตามแนวโน้ม และราคาตามเหตุการณ์ผิดปกติ เรื่องที่ สองจุดหนึ่งจุดสี่ ช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร ช่องทางการจัดจำหน่าย หมายถึงกระบวนการในการจัดการ เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายสินค้าที่เป็นการเคลื่อนย้ายทางกายภาพ และการเคลื่อนย้ายกรรมสิทธิ์ในสินค้า จากผู้ผลิตหรือผู้ขายไปจนถึงผู้บริโภค หรือตลาดเป้าหมายด้วยช่องทางและสถาบันการตลาดที่เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ กระบวนการทางการตลาดที่ผู้ผลิตสินค้าจะทำให้สินค้าของตัวเองไปสู่ผู้บริโภค หรือทำให้ผู้บริโภคหาซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกในราคาที่เหมาะสม ระบบช่องทางการจัดจำหน่าย คือทางเลือกทั้งหลายของช่องทางการจัดจำหน่ายที่จะนำผลิตภัณฑ์ไปถึงผู้บริโภคคนสุดท้าย ทั้งนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งหมด ต่างก็สร้างขึ้นเพื่ออำนวยให้ผลิตภัณฑ์และลูกค้าได้มาพบปะกัน และลูกค้าพร้อมที่จะซื้อสินค้านั้นได้ โดยแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ ระบบช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค และระบบช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรม บทบาทหน้าที่ของคนกลางมีดังนี้ หนึ่ง คนกลางลดค่าใช้จ่ายทางการตลาด การใช้คนกลางในการจำหน่ายสินค้าจะช่วยลดจำนวนในการติดต่อประสานงานในการจำหน่ายสินค้าได้เป็นจำนวนมาก เพราะการจัดส่งสินค้าจะต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่าย ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการคิดราคาสินค้า เพราะฉะนั้นถ้าสามารถลดจำนวนการติดต่อลงได้ จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายให้น้อยลง และทำให้ราคาสินค้าลดต่ำลงได้ สอง คนกลางปฏิบัติหน้าที่ในการขายสินค้า คนกลางจะช่วยในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆในการขายสินค้า ทำให้แบ่งเบาภาระหน้าที่และค่าใช้จ่ายในด้านการจัดหาสินค้ามาขาย อีกทั้งรับภาระในด้านการเก็บรักษาสินค้า รักษาระดับของสินค้าคงคลัง ทำการขนส่งและให้บริการต่างๆแก่ลูกค้า จึงทำให้ผู้ผลิตและผู้ค้าปลีก สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆลงได้มาก สาม คนกลางเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เนื่องจากคนกลางอาจจะเป็นผู้ชำนาญการในการกระทำหน้าที่ทางการตลาดเป็นพิเศษ จึงสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าที่ผู้ผลิตทำเอง การที่ผู้ผลิตผลักภาระหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ให้แก่คนกลางที่มีประสิทธิภาพ จะทำให้ค่าใช้จ่ายลดลง สี่ คนกลางปฏิบัติหน้าที่รวบรวมและการกระจายสินค้า ทำให้ขนส่งประหยัดยิ่งขึ้น ห้า คนกลางเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ โดยจะช่วยสร้างอรรถประโยชน์ให้กับผู้บริโภค ทั้งทางด้านรูปร่าง เวลา สถานที่ และการเป็นเจ้าของ หก คนกลางเป็นผู้ประสานอุปสงค์และอุปทานของสินค้า เจ็ด คนกลางเป็นแหล่งข้อมูล ผู้ผลิตที่ใช้คนกลางเพราะต้องการให้คนกลางจัดหาข้อมูลเกี่ยวกับตลาดและคู่แข่งให้ ดังนั้นผู้ค้าปลีกและผู้ค้าส่งจำนวนมาก ที่เป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญของผู้ผลิต แปด คนกลางช่วยลดปัญหาค่าใช้จ่ายในการดำเนินการตลาดของธุรกิจเอง ถ้าธุรกิจใดใช้คนกลางในการจัดจำหน่ายสินค้า ก็เท่ากับได้ผลักภาระการปฏิบัติหน้าที่ทางการตลาด ที่มีค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ค้าส่งและผู้ค้าปลีก ดังนั้นธุรกิจไม่จำเป็นต้องมีงบประมาณเพื่อปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้ จึงเป็นประโยชน์อย่างมากแก่ธุรกิจใหม่ๆ ที่ขาดแคลนเงินทุนหนุนหลัง หรือบริษัทที่ตั้งขึ้นโดยไม่มีแหล่งเงินทุนที่เพียงพอเมื่อจะขยายงาน ระบบช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นระบบที่ตัวแทนจำหน่ายคนกลางจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของผู้ผลิตหรือผู้ค้าส่งโดยตรง ตัวแทนจะไม่เป็นเจ้าของชื่อตราสินค้านั้น และจะปฏิบัติตามเงื่อนไขการขายต่างๆ ซึ่งมักจะกำหนดมาจากผู้ผลิตหรือผู้ค้าส่งแล้ว ผู้ค้าส่งสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าสำเร็จรูป ให้แก่สถาบันอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการขายแก่ผู้ค้าปลีกนั่นเอง โดยจะทำหน้าที่เป็นผู้ขายให้กับสถาบันหรือหน่วยงานอื่นๆ เช่นโรงพยาบาลหรือโรงเรียน และจะขายให้กับสถาบันต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือบริษัทผู้ทำการผลิตสินค้า ที่ซึ่งจะนำสิ่งเหล่านั้นผลิตผลิตภัณฑ์ที่ผู้ผลิตเน้นผลิตออกมา ผู้ค้าปลีกจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าและบริการไปให้แก่ผู้บริโภคสุดท้าย ที่เป็นบุคคลและมิใช่เพื่อใช้ในทางธุรกิจ สุดท้ายคือผู้บริโภคหรือลูกค้า ซึ่งเป็นผู้ซื้อผลิตภัณฑ์หรือรับบริการนั่นเอง ระบบช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรม มีบทบาทหน้าที่ของตัวแทนจำหน่ายและคนกลางเป็นเช่นเดียวกับกรณีของช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ประกอบด้วยผู้กระจายสินค้าในอุตสาหกรรม คือหน่วยงานผู้ค้าส่งที่เป็นอิสระ ซึ่งจะทำการซื้อผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตหลายๆราย และขายให้แก่ผู้ใช้ในทางอุตสาหกรรม มักจะมีกำลังฝ่ายขายของตนเอง เพื่อไปพบปะเยี่ยมเยียนกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ทำหน้าที่ในการให้เครดิต และให้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้อง สำหรับผู้ใช้ในอุตสาหกรรมจะผลิตผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง เพื่อใช้ในบริษัทของตน หรือนำไปผลิตต่อเนื่องเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการผลิต ผู้ใช้ในทางอุตสาหกรรมนี้จะประกอบด้วยผู้ผลิตในทางอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่ขายบริการด้วย กระบวนการพิจารณาเลือกช่องทางการจัดจำหน่าย ขั้นตอนของกระบวนการพิจารณาคัดเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายประกอบด้วยลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การพิจารณากำหนดผู้บริโภคที่จะเป็นลูกค้าเป้าหมาย สอง การพิจารณาดูถึงลักษณะอุปนิสัยในการซื้อของผู้บริโภคที่มีต่อสินค้าชนิดต่างๆ สาม การวิเคราะห์ที่ตั้งที่อยู่อาศัยของลูกค้า โอกาสที่จะกระจายตามพื้นที่ภูมิศาสตร์ สี่ การพิจารณากำหนดทางเลือกช่องทางการจัดจำหน่าย ห้า การประเมินทางเลือกช่องทางการจัดจำหน่าย และ หก การตัดสินใจเลือกช่องทางการจำหน่าย หรือตัวแทนจำหน่ายต่างๆ หลักเกณฑ์ในการเลือกช่องทางการจัดจำหน่าย หลักเกณฑ์สำหรับการเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายมี หก ประการคือ หนึ่ง ลักษณะของตลาด คือขนาดของตลาดตลอดจนลักษณะของตลาดที่แยกกระจายออกตามพื้นที่ รวมทั้งพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าเหล่านี้ ผู้ที่จะซื้อเวลาและสถานที่ซื้อ ตลอดจนวิธีการซื้อเหล่านี้ จะยิ่งช่วยให้เห็นชัดว่าช่องทางการตลาดควรจะเป็นอย่างไร สอง ขนาดของตลาดที่ต้องการจะเข้าไปถึง คือพิจารณาถึงความต้องการของบริษัทที่จะเจาะและครอบคลุมตลาดกว้างหรือแคบแค่ไหน สาม ลักษณะของผลิตภัณฑ์ ถ้าสินค้าเป็นของเสียง่าย ต้องการมีคนกลางน้อยรายเพื่อให้ขั้นตอนการจัดจำหน่ายสั้น ซึ่งต่างกับอาหารประเภทลูกกวาดหรือของที่เก็บได้นาน จะต้องมีการกระจายให้กว้างขวางและทั่วถึงครั้งละมากๆ เพื่อให้ต้นทุนการจัดส่งถูกลง สี่ ขนาดของกิจการ บริษัทขนาดใหญ่ย่อมมีพลังอำนาจสูง จึงย่อมสามารถให้ประโยชน์กับคนกลางหรือมีอำนาจบีบบังคับคนกลางได้มากกว่ารายเล็ก หรือมีเงินทุนมากพอที่จัดระบบการจำหน่ายตรงของตนเองขึ้นมาได้ ห้า ลักษณะของคนกลาง คือการพิจารณาเปรียบเทียบต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดจำหน่าย ว่าคุ้มค่ากับประโยชน์ที่จะทำให้เพียงใด คนกลางที่สามารถให้ประโยชน์มากกว่า ย่อมมีโอกาสถูกเรียกใช้มากกว่า แต่ถ้าคนกลางคิดค่าใช้จ่ายแพงเกินกว่าบริการที่ให้ บางครั้งผู้ผลิตก็จะตั้งตัวแทนเอง หก ลักษณะสภาพแวดล้อม ข้อจำกัดทางกฎหมายหรือประเพณีปฏิบัติ จะมีผลต่อการเลือกคนกลางไม่น้อยในสังคม โดยที่หาบเร่ แผงลอย หรือร้านค้าเบ็ดเตล็ดที่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายถูกมาก ก็ย่อมทำให้การขายสินค้าโดยอาศัยการใช้ตู้เครื่องจักรไม่ประสบผลสำเร็จเลย คุณประโยชน์ของช่องทางการจัดจำหน่าย มีดังนี้ หนึ่ง การสร้างอรรถประโยชน์เกี่ยวกับเวลา คือช่องทางการจัดจำหน่ายที่ได้มีหน้าที่ในการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ รอเวลาไว้ล่วงหน้า จนกระทั่งถึงผู้บริโภคที่มีความต้องการจะซื้อ สอง การสร้างอรรถประโยชน์ที่เกี่ยวกับสถานที่ คือการทำหน้าที่เคลื่อนย้ายตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งของให้เคลื่อนออกไปใกล้กับผู้บริโภคที่ต้องการจะซื้อ สาม การสร้างอรรถประโยชน์ในแง่ของการเปลี่ยนมือหรือการเป็นของเจ้าของ คือการให้การช่วยเหลือในขั้นตอนของการซื้อสินค้าและบริการ ด้วยการดำเนินการเลือกที่ตั้งเกี่ยวกับร้านค้าจัดจำหน่ายให้ใกล้ที่สุด ที่ผู้ซื้อสินค้าต้องการจะซื้อผลิตภัณฑ์หาได้โดยสะดวกและง่ายที่สุด สี่ การสร้างอรรถประโยชน์เกี่ยวกับรูปแบบ คือการเข้ามามีบทบาทในการช่วยลดขนาดของสินค้าที่เหมือนกันที่ผลิตออกมา ให้มีหีบห่อที่เล็กลงและสะดวกในการจัดทำจำหน่ายให้กว้างขวางออกไปได้ ตอนที่ สองจุดสอง ลักษณะของการตลาดสินค้าเกษตรผลผลิตสด สถานการณ์การตลาดสินค้าเกษตรผลผลิตสด ปัจจุบันการซื้อขายตามคุณภาพสินค้ายังขาดหลักเกณฑ์ที่แน่นอน หรืออาจจะมีแต่ไม่เป็นระบบ และใช้เฉพาะตลาดระดับหนึ่ง ส่วนในระดับไร่นาสินค้าแทบทุกชนิด พ่อค้าจะซื้อจากเกษตรกร โดยอาศัยคุณภาพเฉลี่ยหรือราคาเฉลี่ย ทำให้ผู้ที่เสียประโยชน์มากที่สุดก็คือผู้ผลิตหรือเกษตรกร เกิดจากการขาดหน่วยที่ใช้ชั่งตวงวัดที่เป็นมาตรฐานในตลาดทุกระดับ เนื่องจากภาชนะที่ใช้เฉพาะในท้องถิ่น แต่ละระดับตลาดไม่เหมือนกัน เช่นการซื้อข้าวในระดับไร่นาใช้ชั่งตวงเป็นถัง ซึ่งขนาดถังไม่เท่ากัน ระดับพ่อค้าขายส่งใช้หน่วยเป็นหาบ หาบหนึ่งมี หกสิบ กิโลกรัม ระดับตลาดส่งออกและขายปลีก มีทั้งชั่งเป็นกิโลกรัม และมีการตวงเป็นลิตร สินค้าอื่นๆก็เช่นกัน การใช้หน่วยวัดต่างกันในตลาดแต่ละระดับ เกษตรกรยังขาดข้อมูลข่าวสารการตลาด โดยเกษตรกรผู้ผลิตแต่ละรายมีสินค้าขายไม่มาก และลักษณะการจัดกระจายกันไปในแหล่งผลิตที่ห่างไกลจากแหล่งซื้อขายหลัก ประกอบกับส่วนใหญ่ขายทันทีหลังเก็บเกี่ยว โอกาสที่เกษตรกรจะขายได้ตามราคาตลาดในขณะนั้น และตามคุณภาพของสินค้ามีน้อย เพราะเกษตรกรแต่ละรายไม่มีโอกาสทราบว่าราคาตลาดจริงๆเป็นอย่างไร นอกจากผู้ซื้อจะบอก การปรับปรุงในเรื่องนี้ทำได้ในหลายลักษณะ เช่น พยายามที่จะให้มีแหล่งซื้อขายในท้องที่ ที่จะให้ผู้ผลิตนำสินค้ามาขาย รวมทั้งให้เกษตรกรรวมเป็นกลุ่ม อาจเป็นในรูปของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร หรือวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้กลุ่มรวบรวมผลิตผลให้มีปริมาณมากพอ แล้วนัดหมายกับผู้ซื้อให้มาตกลงราคาซื้อขายกันต่อไป เรื่องที่ สองจุดสองจุดหนึ่ง องค์ประกอบของการผลิตสินค้าเกษตรผลผลิตสด ประกอบด้วย ที่ดิน ซึ่งมีความหมายมากกว่าการเลือกทำเลที่ตั้งโรงงานของสินค้าทั่วไป แต่รวมไปถึงความสมบูรณ์ความเหมาะสมของสภาพแวดล้อม และสภาพภูมิอากาศที่จะส่งผลต่อพื้นที่เพาะปลูก แรงงาน ปัจจุบันแรงงานในภาคการเกษตรเป็นแรงงานที่หายากขาดแคลน และค่าจ้างแรงงานของประเทศไทยค่อนข้างสูง บางครั้งจำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าว เนื่องจากค่าจ้างแรงงานต่ำและหาง่ายกว่าแรงงานคนไทย แรงงานในภาคการเกษตรนอกจากเป็นแรงงานที่เกิดจากการจ้างบุคคลอื่นแล้ว ยังรวมถึงแรงงานภายในครัวเรือนอีกด้วย ทุน คำว่าทุนนี้ในทางเศรษฐศาสตร์ ไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่หมายถึงเงินที่ใช้ลงทุนเพื่อการผลิตสินค้าและบริการ แต่ยังรวมไปถึงทรัพย์สินหรือเทคโนโลยีที่ผู้ผลิตสินค้าจะตัดสินใจจัดหามาใช้ ในกระบวนการผลิตสินค้าของตนเองด้วย และปัจจัยประกอบการในการผลิตสินค้าเกษตรผลผลิตสดประกอบด้วย ปัจจัยการผลิต องค์ความรู้หรือเทคโนโลยี ตลอดจนข้อกำหนดต่างๆที่เป็นข้อกำหนดสากล การบริหารงานและประสบการณ์ในการทำงาน บุคลากร ลักษณะสินค้าเกษตรและสินค้าทั่วไป และการจัดการกับสภาวะไม่แน่นอน เรื่องที่ สองจุดสองจุดสอง ลักษณะผู้ผลิต มีดังนี้ เป็นผู้ผลิตรายย่อย การผลิตยังพึ่งพาอาศัยปัจจัยจากธรรมชาติเป็นสำคัญ มีรายได้ต่ำและมีหนี้สินมาก เกษตรกรส่วนใหญ่มีสภาวะทางเศรษฐกิจสังคมยากจน แตกต่างจากผู้ผลิตสินค้าทั่วไป การตัดสินใจเรื่องการกำหนดการผลิตนั้น ขึ้นอยู่กับขนาดของตลาด รวมถึงที่คาดว่าจะรองรับได้ และความคาดหมายในขีดความสามารถในการสร้างส่วนแบ่งทางการตลาดในสินค้านั้นๆ มีการร่วมมือในทางเศรษฐกิจต่ำ การร่วมมือหรือการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เช่น การรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรของกลุ่มเกษตรกรต่างๆ เป็นต้น เรื่องที่ สองจุดสองจุดสาม การกำหนดปริมาณการผลิตประกอบด้วย การซื้อสินค้าของผู้บริโภค มักมีเหตุให้ผู้บริโภคมีความต้องการในสินค้า เพื่อบำบัดความต้องการที่มีอยู่ ซึ่งมูลเหตุจูงใจในการซื้อสินค้าเกษตรมาจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้ ประโยชน์ของตัวสินค้า ความเคยชินอันเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรม ความรอบรู้และเข้าใจเกี่ยวกับตัวสินค้า เกิดจากผู้บริโภคได้รับข่าวสารเพิ่มเติมถึงประโยชน์ของสินค้า หรือเป็นสินค้าหายาก ทำให้ผู้บริโภคต้องการสินค้าชนิดนั้นๆ และความดึงดูดใจของสินค้า ผู้บริโภคอาจไม่เคยรู้จักสินค้า แต่เมื่อได้พบเห็นสัมผัสตัวสินค้าแล้วเกิดความประทับใจ ปัจจัยที่มีผลต่อการบริโภคประกอบด้วยรายได้และประชากร ความต้องการสินค้าเกษตรภายในประเทศ เป็นปัจจัยที่นำมาใช้ในการกำหนดปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรทางหนึ่ง ความต้องการสินค้าเกษตรเพื่อการส่งออก สินค้าเกษตรของประเทศไทยมีทั้งการผลิตเพื่อบริโภคภายในประเทศ และการผลิตเพื่อการส่งออก ซึ่งสินค้าที่ผลิตเพื่อการส่งออกจะมีบทบาทในการกำหนดปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรของเกษตรกรด้วย การขยายความต้องการสินค้าเกษตรเป็นการจูงใจหรือผลักดันให้ผู้บริโภคมีความต้องการสินค้ามากขึ้น และการช่วยเหลือของรัฐบาลในโครงการต่างๆ เป็นต้น เรื่องที่ สองจุดสองจุดสี่ สถานภาพทางกายภาพของสินค้า มีลักษณะดังนี้ ไม่สามารถบริโภคได้โดยตรง สินค้าเกษตรจำพวกธัญพืชชนิดต่างๆ ต้องนำมาแปรรูปเสียก่อน จึงจะนำไปบริโภคได้ มีลักษณะเน่าเสียง่ายและกินพื้นที่ สินค้าเกษตรจำพวกผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ มีลักษณะเน่าเสียง่าย และหรือมีลักษณะรูปร่างเทอะทะเมื่อเทียบกับสินค้าประเภทอื่นที่มีมูลค่าเท่ากัน ผลผลิตมีเฉพาะบางท้องที่ และออกสู่ตลาดตามฤดูกาล ด้วยข้อจำกัดทางธรรมชาติของตัวสินค้าเกษตรเอง จึงทำให้พืชบางชนิดสามารถเพาะปลูกได้บางพื้นที่ ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเท่านั้น และการมีคุณภาพไม่แน่นอน โดยทั่วไปสินค้าเกษตรจะมีคุณภาพแตกต่างกัน แม้จะมาจากผู้ผลิตรายเดียวกันก็ตาม ซึ่งจะมีการจัดชั้นและมาตรฐานสินค้าเกษตรเพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อขายและบริโภค เรื่องที่ สองจุดสองจุดห้า ความสามารถในการกำหนดราคา การกำหนดราคาสินค้าเกษตรมีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กำหนดราคาสินค้าจากต้นทุน แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ กำหนดราคาจากต้นทุนเฉลี่ยบวกด้วยกำไรต่อหน่วยที่ต้องการ หรือราคาจากต้นทุนเพิ่มบวกด้วยกำไรต่อหน่วยที่ต้องการ ซึ่งราคาที่กำหนดโดยวิธีนี้อาศัยหลักของกำไรสูงสุดเป็นบรรทัดฐาน สอง กำหนดราคาจากจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนหมายถึงระดับการผลิตหรือการประกอบธุรกิจที่ทำให้ผู้ผลิตมีรายได้เท่ากับรายจ่ายพอดี หากมีการผลิตมากหรือน้อยไปกว่าระดับคุ้มทุนนี้ ผู้ผลิตจะมีรายได้มากกว่ารายจ่าย คือมีกำไร หรือรายได้น้อยกว่ารายจ่าย คือขาดทุน สาม กำหนดราคาสินค้าจากการวิเคราะห์ด้านอุปสงค์อุปทานในขั้นต้น ต้องทำการวิเคราะห์หาความต้องการเสนอซื้อและเสนอขายก่อน โดยการเสนอซื้ออาจวิเคราะห์อุปสงค์ในด้านการเสนอขาย โดยวิเคราะห์จากต้นทุนการผลิต ซึ่งผลที่ได้จากการวิเคราะห์นี้ จะบอกได้ว่าราคาสินค้านี้ควรเป็นเท่าไหร่ สี่ กำหนดราคาสินค้าโดยอาศัยลักษณะสถานการณ์การแข่งขันของตลาด มีสามลักษณะดังนี้ คือกำหนดราคาสินค้าสูงกว่าคู่แข่งขันในตลาด เป็นการตั้งราคาผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะเด่นเหนือคู่แข่งขัน และมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ โดยมุ่งไปที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่มีรายได้สูง หรือกำหนดราคาเท่ากับราคาคู่แข่งขันในตลาด เป็นการป้องกันสงครามราคา ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกเพราะถือว่าราคาที่คู่แข่งขันตั้งเหมาะสมดีอยู่แล้ว มักใช้กับผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันและสามารถใช้ทดแทนกันได้ หรือการกำหนดราคาสินค้าต่ำกว่าคู่แข่งขันตลาด เป็นการตั้งราคาผลิตภัณฑ์ในกรณีการลดราคาให้ต่ำกว่าปกติ มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเจาะตลาด กล่าวคือเมื่อลดราคาจะทำให้ปริมาณความต้องการซื้อของลูกค้าเพิ่มขึ้นมาก ห้า กำหนดราคาสินค้าจากส่วนที่กำหนดเพิ่มขึ้น มีสองแบบ คือ หนึ่ง การกำหนดราคาโดยบวกกำไรส่วนเพิ่มจากต้นทุน หรือ สอง การกำหนดราคาโดยบวกกำไรส่วนเพิ่มจากราคาขาย หก กำหนดราคาสินค้าจากส่วนที่กำหนดลดลง บางกรณีผู้ขายไม่สามารถขายสินค้าตามราคาที่กำหนดขึ้นได้ จึงจำเป็นต้องลดราคาสินค้าลง ซึ่งก็คือส่วนที่กำหนดลดลงของสินค้านั่นเอง เรื่องที่ สองจุดสองจุดหก ลักษณะการขนส่งและการเก็บรักษา การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ถือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับสินค้าประเภทนี้ ลักษณะความแรงทางกายภาพที่พบระหว่างการขนส่ง และมีผลกับคุณภาพของสินค้าเกษตร แบ่งได้เป็นสามประเภท คือ หนึ่ง การกดทับ การกดทับที่มีต่อบรรจุภัณฑ์ที่ไม่แข็งแรงพอ อาจทำให้สินค้าเกษตรบอบช้ำได้ง่าย การกดทับเกิดจากการบรรจุสินค้ามากจนเกินไปหรืออัดแน่น และการจัดวางที่ไม่เหมาะสม การเรียงซ้อนกันหลายๆชั้น ทำให้สินค้าที่อยู่ด้านล่างและด้านในได้รับความเสียหาย สอง การกระแทกในระหว่างการขนส่งกล่องสินค้าเกษตร เกิดจากการโยนหรือการกระแทกกล่องอื่น หรือตกกระแทกพื้น เป็นสาเหตุที่ส่งผลให้ผักเกิดการช้ำและเน่าเสียได้ สาม การสั่นสะเทือน เกิดจากการสั่นสะเทือนของพาหนะที่ใช้ขนถ่ายระหว่างการขนส่ง หรือรถขนส่งสินค้า การสั่นสะเทือนจะทำให้เกิดการเสียดสีระหว่างสินค้าด้วยกัน หรือการเสียดสีระหว่างสินค้ากับบรรจุภัณฑ์จนก่อให้เกิดรอยช้ำและเน่าเสียได้ ความต้องการการบรรจุภัณฑ์สินค้าเกษตรผลผลิตสดเพื่อการขนส่งและการเก็บรักษา เกิดจากลักษณะตามธรรมชาติของสินค้าเกษตรผลผลิตสด ลักษณะเฉพาะของสินค้าเกษตรแต่ละชนิด เช่นรูปร่าง ขนาดที่ไม่เหมือนกัน มีผลกับการเน่าเสียของสินค้าในระหว่างการขนส่ง หรือความต้องการให้ความเย็นเนื่องจากการลดอุณหภูมิเป็นปัจจัยสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งการทำความเย็นมีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำแข็ง การใช้อากาศเย็น ทั้งนี้ในการทำความเย็นให้มีประสิทธิภาพดี ต้องอาศัยบรรจุภัณฑ์ที่เอื้ออำนวยต่อการทำความเย็นด้วย หรือความต้องการในการปกป้องจากการสูญเสียน้ำ สินค้าเกษตรผลผลิตสดจำพวกผักและผลไม้ จะมีองค์ประกอบเป็นน้ำและเกิดการสูญเสียน้ำได้ง่าย ซึ่งการสูญเสียน้ำมากอาจทำสินค้าเหี่ยวได้ ดังนั้นบรรจุภัณฑ์ต้องมีส่วนช่วยรักษาน้ำให้ด้วย ชนิดบรรจุภัณฑ์สำหรับสินค้าเกษตรผลผลิตสดที่ใช้ในการขนส่งแบ่งออกเป็น เข่งไม้ กล่องกระดาษลูกฟูก ภาชนะพลาสติกแบบคงรูป ภาชนะไม้ โฟม หรือผลิตภัณฑ์เยื่อกระดาษขึ้นรูปเป็นต้น ดังนั้นบรรจุภัณฑ์ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการบรรจุสำหรับสินค้าเกษตรผลผลิตสด หรือผลิตผลทางการเกษตรเท่านั้น แต่ยังมีบรรจุภัณฑ์อีกมากมายที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ โดยการเลือกใช้ต้องพิจารณาถึงลักษณะของผักแต่ละชนิด ลักษณะการขนส่งสินค้า และกฎระเบียบของแต่ละประเทศในกรณีที่ต้องมีการส่งออก ทั้งนี้บรรจุภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์ประเภทสินค้าเกษตรผลผลิตสด ถือเป็นเรื่องสำคัญที่จะส่งผลกระทบโดยตรงกับอายุของผลิตภัณฑ์ จึงต้องมีการพิถีพิถันเลือกใช้มากกว่าผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นๆ เพื่อสินค้ามีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนาน และมีคุณภาพก่อนที่จะมีการขนส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภค
DOAE e-Learning สนับสนุนให้ทุกเวลาของคุณเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้